ดึงขวดจมเลยครับพี่น้องครับผมกำลังดึงกำลังดึงดึงแล้ว นะครับ ดึงแล้ว <laughs> ดึงแล้วครับ มันอยู่ปะเอ้าดึงแล้ว มาหาสอน
จ้าก็ได้ปลากระเดือดได้ตัวเอาอันใดก็เอาหมด
เนี่ย นี่ครับบรรยากาศ
อันนี้กินฮอดเขาง่ายตัวอีเมีย
บ้านเฮา นี่ บิ๊กฟุตโอ้ยตัวใหญ่ นี่ครับโอ้ย โอ้ โอ้ อะไรโอ้ นี่ครับ โอ้ย ได้หอดกบ โอ้ มาตรฐานมาตรฐาน มาหายามเบ็ดปลาไหลก่อนนะเฮ้อ ดึงขวดจมเลยครับพี่น้องครับผม ทางนี้ครับหายามเบ็ดปลาไหลใส่ไป มาแต่ปันหน้าครับพี่น้องพอได้กิน คำนี่ปะครับสวัสดีครับผมบ่าวปอกคนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งครับพี่น้องครับผม พามายามเบ็ดปลาไหลเสียบไป วังใดๆนะครับปันหน้าประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะครับเดี๋ยว มาเบิ้งหลังนี้ครับ ก็ดึงเดี๋ยวขวดสั้นขี้ดีเลยพี่น้องสวดขวดนี่สั้นขี้ดีเลย เดี๋ยวเบิ้งก่อน เบิ้งกันพี่น้อง มีรุ่นบ่ โอ้ โอ้ ดึงคักดึงแน่พี่น้อง ออกวะ ขอหยาบ่นี่ ขอหยาครับพี่น้อง เอาได้วะ เห็นเบอร์ยี่สิบ โอ้ หมันวะพ่อหักหยา ฮะ โอ้ยขี้ต้มกัน มีตัววะมีตัววะ คือบ่ดึงวะ เดี๋ยวหารุ่นครับพี่น้อง กำลังโยกน้ำอยู่ คอยดึงอยู่ ออกวะ นี่ หากินยากๆเลยอยากกินต้มปลาไหลเลยพี่น้องต้มเอียนเนาะเห็นบ่ พี่น้อง งานเมื่อยมาก ป๊าดเป็นหักใหม่ตัวนี้ไหม ฮะ หักไหมหักไหมให้พี่น้องข้าหักไหมบ่ ตายตายที่ได้ตัวบ่นี่ ฮะ แทงมาเขาดิแข็งเป๊ะ โอ้ยหักไหม หักกกขนุนบ่นี่กกแกพี่น้อง เข้าเงาสิ ว่าสูงมือน่ะ สูงมือเลยพี่น้อง ได้รุ่นบ่ อุ้ยเนาะ นี่ตัวพี่น้องได้เบิ่งบ่เนาะ ปวดแล้ว เดี๋ยวก่อนพี่น้อง เออเข้ามาเข้าฟังเลย โอ้มีตัวมีตัว มีตัวครับมีตัว ออกแล้ว โอ้ยมาได้ไง <laughs> พี่โอ ติดตับตับพี่น้อง ไหน มันหมันมันหมัน โอ้เขาได้ออมเขาได้ออมครับ โอ้ติดตับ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  หาอยู่หากินบ้านนอกเข้าแบบนี้นะครับพี่น้อง นี่ โอ้ยตัวเท้าหักเบา ครับพี่น้อง น้ำใสน้ำใส ครับนี่ ในการในการ เนื้อที่ใส่เป็นเนื้อหมูเลยพี่น้อง ครับ เนื้อหมูเนื้อหมู หมูปลาครับ เบาจอนเพิ่นเอามาฝากมัน หมูกระโดนมันเท่าไหร่ละ ครับ นี่หนึ่งตัวครับพี่น้องใส่สวย มันมันครับผม เดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปครับ นี่ครับบรรยากาศไม้ ครับบรรยากาศไม้พี่น้อง นี่ ใส่สวยเลย อีกหนึ่งตัวครับ ไปครับ หลังนี่ดึงดึงเล็กยางมากกี่เสือกยุบยุบอยู่ครับ กำลังกินพี่น้องบึกกำลังกิน อยากไอ้กล้องบ่ ดึงนะครับดึงนะ ทารุณทารุณครับ ตื่นเสียงผมบ่ เสือกำลังเค็งครับพี่น้อง อันนี้บ่หยาติงแล้ว เอาดึงแล้ว ดึงขวดจมแล้วพี่น้อง กำลังดึงกำลังดึงดึงแล้ว นั่นครับ ดึงแล้ว <laughs> ดึงแล้วครับ มันอยู่ปะเอ้าดึงแล้วดึงแล้ว ครับดึงแล้ว นั่นครับ ดึงแล้วขวดขวดล้นแล้วพี่น้อง เอาดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้วครับดึงแล้ว ถ้าเบิ่งลักษณะ ครับผม เอาครับพี่น้องเดี๋ยวลอง ดึงมึงเนาะครับผม เพราะว่าจอบเบิ่งโดนเติบแล้ว มันก็บ่เค็งมันได้ซ้ำนี่ครับ ลุ่นเบิ่งลุ่นเบิ่ง รุ่นวะ รุ่นวะ ก็บ่สูงมือวะ พี่น้องครับ ครับ เอา สูอยู่ ครับสูอยู่พี่น้องครับ หลังเขาจอบเบิ้งเมื่อกี้เนาะครับผมมันดึง ครับมา มันสูมืออยู่ครับ ผมมาพอดีมันไทยดึงเสือขั้นพอดี ครับ ออกข้างมาโอ้ โอ้ยอยู่บนมาตัวนี้ โอ้ ยออกแล้วออกแล้ว นี่นี่นี่ครับ เป็นไหนเจ้ามาตรฐานครับในสองแต้มโอ้ยหลังจอบไทยครับพี่น้องครับตัวที่สอง ครับ มันมันครับมันมันครับสุดยอดสุดยอดนี่ครับ เสสวย ไปครับผมหมันเลยครับมานี่